แปะนอนมา แปะนอนมา แปะนอนเข้าไอ้ เยี่ย1,500โคตรเอา
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปร่าเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
อ่ะโอเคครับผมนะวันนี้ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าของเกม Caishen Wins นะครับนะหรือแปะนอนของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะวันนี้มาทุน50 บาทเดี๋ยวเราจะมาปั่นดูนะครับเราจะมาปราบเซียนกันเลยว่าวันนี้เราจะปราบได้หรือเปล่านะฮะสำหรับอาแปะนอนนะครับ มาเป็น2 บาทไป มาถึงก็ขอ5หน่อยละกันแล้วเป็น2 บาทเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย ว้าว เฮ้ย เพื่อน โอ้โห เชี่ยคนเวอร์ ซื้อไปเลยเพื่อนนะซื้อไปเลย แต่อย่างเงี้ยซื้อเลยนะครับยังไงก็แตกแน่นอนนะครับเชื่อผม มา หลุมดำมันอยู่ไหนโอ้โหเฮีย เกิน เปิดแรกซื้อมาผมก็ตกหลุมดำซะแล้ว อ๋อ ไม่ไหวเลยเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหว มา อาศัยแตกนอกหน่อยละกัน จังหวะนี้อาศัยแตกนอกไปหน่อยละกัน ไป เฮ้ยแล้วดูแปดนอน ประทัดมาเพื่อนเอ๋ย เชี่ย เฮ้ย ของแท้ว่ะเพื่อนของแท้ว่ะ บึ้มบ้ามซัมเบ้ไป โอ้โห เย็ดเค แต่ขนาดนี้ จะโหดไปไหน โหดปีโมเยลกันเลยทีเดียวเชียว มา โหดของปีนะครับผมนะจังหวะนี้แล้วแค่ด้วยโอ้โห112 บาทไม่มีคูณนะเพื่อนๆไม่มีคูณนะฮะ เพื่อนจ๋าไม่มีคูณนะฮะแล้วจังหวะนี้เย็ดเคเย็ดเค ชิงชาบมาหมดโอ้โหตีชงตีชิงตีฉาบ มาฮะ176 บาทดอกนี้ เรื่อง ซื้อเลย อย่างนี้ต้องซื้อ แล้วผมมาสายซื้อซะด้วยสิเพื่อนเอ๋ย เป็นอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ว่าชอบซื้อมาฮะ เริ่มต้นที่การหมุนฟรีก่อนเลยแล้วโอ้โหแล้วมันต้องหลุมดำอีกแล้ว ไม่เข็ดเพื่อนเอ๋ยผมบอกเลยว่าไม่เข็ดซื้ออีก มา ฮะ รอบนี้ขอหมุนเป็นตัว free spin ก่อนเลยแล้วกันเอ้ยตัวคูณก่อนเลยแล้วกัน เนี่ยมันต้องหมุนตัวคูณก่อนมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันกฎฟิสิกส์ เนี่ย โอ้โหยังไงก็เขียวยังไงก็เขียว ยังไงก็เขียว บอกเลย อีเขียวเห็นเห็น แล้วดูหลุมดำอยู่ไหนอยากตกหลุมดำว่ะจิโก มา คูณ18แล้วเพื่อน คูณ20ต้องเป็นของเราคูณ20ต้องเป็นของเราจังหวะนี้ จังหวะนี้ เราจะไม่หมุนตัวหมุนฟรีเราจะไม่เสี่ยง <laughs> เราจะหมุนคูณแค่20พอนะครับผมนั้นเพื่อนนะ แค่20พอ อ้าว เฮ้ย มาฮะ ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่ว่ามา จังว่าเลย แล้ว bet 3 บาทอภินิหาร bet 3 บาท โอ้โห ขอเอหน่อยได้ไหมแถวหน้าขอเอโอ้โหไอ้เหี้ย ซื้อไป100 เดียวนะครับผมนั้นเมื่อนะไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะฮะเรามาดูเอานะฮะ เอ้ยซื้อไป150ได้กลับมาคืนมา102 บาท ไม่คุ้มว่ะเพื่อนๆนะ ไม่คุ้มนะฮะ อาศัยแตกนอกดีกว่านะครับ เนี่ย ข้างนอกก็ปังเหมือนกันนะเพื่อน ข้างนอกก็ปังเหมือนกันนะเพื่อน แล้วดูดิเพื่อน เอ้ยเป็นยังไงบ้างล่ะเพื่อน โอ้ยดอกนี้รู้เรื่อง โอ้โห scatter มา3ตัวแล้วตัวที่4มันอยู่ไหนฮัลโหลตัวที่4อยู่ไหนมาหาด่วน เย้เย้ ตัวที่4มาเถอะตัวที่4ใจเต้นตุบตับหมดแล้วเฮ้ยเพื่อนเอ้ยโอ้โห ตัวที่4ไม่ลงครับผมคนดูแม่ลงยากลงเย็นจริงๆนะ แปะเนี่ย ไป จัดไปเลย เฮ้ยแล้ว ชิบหายหลุดมือไปกดไป30เชี่ย เกือบแล้วกู ไปสวย มา เป็น10 บาทไว้ เทเลยแล้วกันนะฮะเบ็ด10 บาท เทเลยแล้วกันนะ แตกก็แตกไม่แตกก็กลับ แค่นั้นเอง โอ้โห เป็นบุญของกูละทีนี้เป็นบุญของกูละทีนี้เย้เย้ เฮ้ย โอ้โห มาฮะ267 บาทเข้าทุกเปิดระเบิดทุกไม้นะครับผมนั้นเพื่อนจ๋า เปิดเทอร์โบหน่อยละกันจังหวะนี้ไม่ไหวจะเคลียร์เย็ดเคแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้วจังหวะนี้มาดีครับเพื่อนๆเย็ดเค เย็ดเค เฮ้ย ซองแดงก็เอา โอ้ มา สวย ถือว่าสวยอยู่นะถ้าเป็นแบบกดแล้วมันเข้ากันอย่างเงี้ย สวยเลยสวยสัตว์รัสเซียบึ้มบัมซัมเบ้กันไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห690 บาท เย็ดเค เอาอีกแล้ว มันเอาว่ะแล้วมันเอาชาติ มาฮะ โบ๊ะบะไปดิบึ้มบัมซัมเบ้กันไป มา ขอให้เปิดเดียวรู้เรื่องเลยขอให้เปิดเดียวพอ มาฮะ โบ๊ะ สวย สวย มา แปะนอนมาแล้วเพื่อนแปะนอนมาแล้ว แปะนอนมา แปะนอนมา แปะนอนเข้าไอ้ เยี่ยมพันห้า โคตรเอา1,800เฮีย ได้จัง2 ชั่วโมง มา โอเคครับผม นะอ่ะโอเครู้เรื่องเท่านี้พอนะครับผมนะวันนี้กำไรเบาๆนะครับโอเคยังไงก็ ถ้าท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะครับผมนะเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยด้วยกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดี ครับ